มึงมาเบิ่งอ่างปลากัดกูโลดไข่อิหยังวะ มึงเบิ่งตื่นเช้ามาแหม พู้นน่ะ เพียบเลย กูว่า ไข่นี่บ่นี่บ่เอากันเฉยเนาะ แม่มื้อนี้ปลากัดกูแม่นเสร็จแล้วบ่ ยังอยู่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ แม่งเอ้ย เอากันเฉยเนาะ เบิ่งโลด อึ่งเนาะ โอ้จัดหนักไข่ใส่อั่นอ่างปลากัดกูเฉยเนาะ อือจั่งใดแล้ว ไคอยู่บ่แดกปลากัดกูพร้อม ปล่อยไว้ใส่ดีวะ อึ่งแม่งอีสองตัวเนาะ เด้าดากกันเฉยเนาะ ไปแล้วมึงเบิ่ง ตัวแรกเลยนี่ ตัวนึงเลยวะ เทแม่งเลยสัตว์ เด้ ครบสองตัว ว่าไข่อันนี้แหละว่า คาดว่าดิ